ลำดับที่ยี่สิบหก ไม่ถือเอาของผู้อื่น พระพุทธภาษิต โยทะดีคังวาระสั่งวา อนุงทูลังสุภาสุพุง สุภาสุพัง โลเกอดินังนานิยติตมหังบรูมิบรามนัง แปลความว่า ผู้ใดไม่ถือเอาของที่เขาไม่ให้ในโลกนี้ ไม่ว่าของยาวหรือสั้น ละเอียดหรือหยาบงามหรือไม่งามเราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ การถือเอาของที่เจ้าของยังไม่ได้ให้โดยจิตขโมย วงเล็บเถยจิต ไม่ใช่ถือเอาด้วยวิสาสะ ท่านเรียกอาการนั้นว่าอทินนาทาน เป็นศีลข้อที่สองในศีลห้า ศีลข้อนี้มีบัญญัติทุกศาสนาแม้กฎหมายบ้านเมืองก็เอาโทษแก่ผู้ประพฤติล่วงเหมือนกันทุกประเทศ อทินนาทานจึงเป็นกรรมทุจริตอันควรเว้นอย่างยิ่ง ผู้ทำอทินนาทานเป็นการพรากเกียรติยศแห่งตน หมดความนับถือตนใครทราบเข้าก็ไม่อยากคบหาสมาคม ส่วนบุคคลผู้มีชาติแห่งบัณฑิตแม้ต้องเสียชีวิตก็ยอมแต่ไม่ยอมทำอทินนาทาน ผู้เช่นนี้พระศาสดาทรงยกย่องว่าเป็นพราหมณ์ เรื่องนี้ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่ง เมื่อประทับอยู่ที่พระเชตวัน มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องภิกษุรูปหนึ่ง พราหมณ์มิจฉาทิฏฐิคนหนึ่งในกรุงสาวัตถี เปลื้องผ้าสาดกสำหรับห่มไว้ข้างหนึ่งเพราะกลัวเหม็นสาบกลิ่นตัวของตัวเอง พระขีณาสพรูปหนึ่งทำภัตกิจแล้วกำลังเดินไปวิหารเห็นผ้าสาดกนั้น เดี๋ยวดูไม่เห็นใครเข้าใจว่า ผ้านี้หาเจ้าของไม่ได้ จึงถือเอาโดยอธิษฐานใจว่าเป็นผ้าบังสุกุล พราหมณ์เห็นท่านแล้วด่าว่าขโมยผ้าของเขา พระบอกว่าเข้าใจว่าผ้านั้นไม่มีเจ้าของ จึงถือเอาด้วยบังสุกุลสัญญา แต่เมื่อรู้ว่าผ้ามีเจ้าของหวงแหนท่านก็ไม่ประสงค์ จึงคืนผ้านั้นให้พราหมณ์ไป พระเถระขีณาสพกลับไปวิหาร เล่าเรื่องนั้นให้ภิกษุด้วยกันฟัง ภิกษุทั้งหลายต้องการเยาะเย้ยท่านจึงกล่าวว่า ผ้านั้นยาวสั้นหยาบละเอียดเพียงใดเทียว พระขีณาสพกล่าวว่า ผ้านั้นจะเป็นอย่างไรก็ช่างเถิด แต่ข้าพเจ้าไม่มีอะไรในผ้านั้นเลย ข้าพเจ้าถือเอาด้วยบังสุกุลสัญญา ภิกษุทั้งหลายฟังคำนั้นแล้วกราบทูลพระศาสดาว่าภิกษุนั้นพูดไม่จริง พยากรณ์อรหัตผล พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นพูดจริง ธรรมดาพระขีณาสพ ย่อมไม่ถือเอาของที่เจ้าของยังไม่ให้ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า โยทะดีคังวาระสร้างวาเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น